รถดำ8-9กัน 60อัพ มีเสียตึงนะครับเสียตึง วันนี้ลงจากรถดำ1 วันนะครับมาโบกรถนะครับ นี่ป๋าทำครับป๋าทำ ป๋าซักหลวงนะครับ ต้องเร่งงานนะครับเพราะว่า อากาศมันไม่ค่อยเป็นใจครับเดี๋ยวแดดเดี๋ยวมืดเดี๋ยวตกนะครับจะตกก็ตกแล้วครับฝน เหมือนห้อยอยู่ ปลายไม้นะครับ จะตกก็ตกจะแดดก็แดด เรื่องฟ้าเรื่องฝนนะครับห้ามมาได้ ได้งานรีบงานนะครับมีงานก็ต้องเร่งทำนะครับ ตามมาด้วยเสียอุทัยนะครับรถใหม่ครับ210 อิซูซุนะครับ รถแรงครับรถแรง ออกรถใหม่ครับเขาบอกให้แถมเบรกให้ ตัวแรงกว่าจำคณะเลยนะครับเนี่ย เสียอุทัย ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ไปแล้ว ตามมาด้วยป๋าเลินครับป๋าเลิน สูบ210นะครับ อัปเกรด204นะครับ แรงไม่มีหยุดฉุดไม่อยู่นะครับ งานเรียงเบาๆนะครับ ดินงามแต๊ะๆครับผม ยาวไปยาวไปครับ วันนี้เก็บให้จบครับวันเดียวครับ สองงานนะครับ กับทีมงาน 168 แม่จันจำกัดนะครับผม ไว้ชมต่อกันคลิปต่อไปนะครับ อยากจะถ่ายตอน เก็บขึ้นมาจั้นสองนะครับ เก็บงานไว้ถ่ายดูนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ